วันนี้มาดูนะคะ เรียกว่ามีดราม่าแม่สาวคนหนึ่งค่ะ เธอชื่อว่าอาซิเลียแบงส์บอกว่าไม่ปลื้มโชว์ของน้องลิซ่าที่งานโคเชล่าเลย แล้วก็มาทวีตข้อความนะคะ บอกว่า deport this bitch แม่มีคนแปลออกมา บอกว่าเนี่ยแปลว่าไสหัวนางนี่ออกไปทีเถอะ และนอกจากนี้นะคะยังไม่พอค่ะ ยังบอกอีกค่ะ ว่าหล่อนเนี่ยมาบรรยายว่าไม่ปลื้มเลย งานเทศกาลดนตรีเนี่ยต้องจ่ายเงินซื้อตั๋วกว่า 700 เหรียญแล้วก็ไปยืนเกาะอยู่หลังแผงกั้นในทะเลทราย แถมยังต้องจ้องไปที่หน้าจออีก อาหารก็ต้องกินอาหารทอดจากแผงขายอาหารที่ดูแล้วไม่ถูกสุขอนามัยเอาซะเลย แถมยังบอกอีกนะคะ บอกว่าโอ้โห อะไรเนี่ย เหมือนกับว่าคงจะอยากใช้อยากโชว์เทคโนโลยี ส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะประสบความสำเร็จนะ แต่ว่าเสน่ห์ของงานเทศกาลดนตรีเนี่ยหายไปแล้วล่ะ รู้มามีหลายๆ คนแทบคอเคล็ดเพราะต้องแหงนหน้าดูจอไหนยังจะมีคนร่วมงานมากเกินไปอีก มีหลายคนเลยนะคะเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็น บอกว่าแปลกจริงๆ ทำไมนางถึงกล้าว่าคนอื่น ทางที่นั่นเนี่ยไม่มีใครไปจ้างงานเลย แล้วก็ไม่มีค่ายไหนเนี่ยสนใจ ไม่มีใครอยากจะมาทำเพลงด้วยเลยนะ บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าคนสวยอยู่บนเวที ไม่มีใครมาสนใจนางหรอกจ้ะบางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าเวลาชีพูดถึงใครเนี่ยคือพยายามจะหาแสงจากคนนั้นตลอดเลยนะ ชอบพูดใส่คนที่แบบว่าดังสุดๆ บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าน่าสงสารนางจังเลยเนาะในขณะที่ตัวเองเนี่ยต้องไปยืนเกาะแผงกั้น ต้องซื้อตั๋วเข้าชม แล้วก็ต้องกินอาหารที่ไม่ถูกสุขอนามัย แต่ลิซ่าสิกลับได้เฉิดฉายอยู่บนเวที มีคนนับหมื่นมายืนดู ตั๋วก็ไม่ต้องซื้อ แถมยังได้ตังค์อีกต่างหากแหมน่าสงสารหล่อนจริงๆ บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่านางเนี่ยไม่เคยปลื้มไม่เคยชมผลงานคนอื่น แต่ป้าเนี่ยแหละ ทุกวันนี้คือใครฉันยังไม่รู้จักเลยอะบางคนนะเขาบอกว่าโอ้โห นี่แหละคือเครื่องพิสูจน์ว่าตอนนี้น้องลิซ่าเนี่ยดังสุดๆ จนขนาดกับว่านางแบงค์เนี่ยจะต้องมาพูดถึง ยิ่งพูดก็ยิ่งดัง ยิ่งพูดคนก็ยิ่งสนใจจ้ะแต่เขาสนใจน้องลิซ่านะจ๊ะเรียกว่าพยายามจะมาหา engagement แต่ว่ามีแต่คนเหม็นขี้หน้าเนี่ยสิ บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าไม่ปลื้มก็เรื่องของหล่อน แต่ว่าหล่อนว่าใคร แล้วหล่อนเนี่ยมีคนรู้จักบ้างไหมเนี่ยบางคอมเมนต์บอกเห็นแบบนี้แล้วเชื่อเลย ว่าศิลปินไทยที่ได้ไปเป็นนักร้องเคป๊อปจนมีชื่อเสียง แล้วก็กลายมาเป็นนักร้องอินเตอร์คนหนึ่งทำให้มนุษย์ป้าขี้อิจฉากลายเป็นบ้าได้ถึงขนาดนี้ น่าสงสารเขานะครับ คุณป้าแกเล่นด่าตั้งแต่แก่ยันสาว ตัวเองเนี่ยเคยชอบเคยชื่นชมใครบ้างหรือเปล่า แล้วคุณป้าคนนี้เหมือนกับเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่มีพฤติกรรมเหมือนกับพวกลุงลุงป้าป้าในอดีต ชอบค่อนแคะเด็กสมัยใหม่ที่เป็นคนดัง แม่ไม่นึกเลยว่าปัจจุบันเนี่ยยังมีคนแบบนี้อยู่อีก บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าเปรียบเทียบกับงานคอนเสิร์ตที่นางไปแสดงสิ ไปสายตั้ง 3 ชั่วโมง จนโดนคนดูเนี่ยโยนแก้วใส่ เรียกว่าคนละชั้น คงจะอิจฉาลิซ่าละมั้งที่น้องเนี่ยมีแฟนเพลงทั้งที่รักและก็สนับสนุนมากมาย บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีคนเอาข่าวนี้มาโพสต์ จะไม่มีใครรู้จักเลยนะเนี่ย บางคอมเมนต์บอกเคยดูข่าวคนนี้เหมือนกันนะ เจเนี่ยเหมือนกับไม่ปลื้มใครเลย เก่งอยู่คนเดียว แต่ว่าดูจนจบทุกโชว์เป็นยังไงล่ะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่า โอ้โห สุดยอดจริงๆ คุณคนเนี้ยเขาเป็นนักร้องเหรอ ฉันอยากจะรู้จริงๆ สงสัยหล่อนจะมาหาแสง เพื่อที่จะมีคนจ้างใช่ไหมชอบวิจารณ์คนอื่น แต่ว่าดูสิ โอ้โห ไม่มีใครสนใจหล่อนเลยอะจริงๆเนี่ยแอดมินก็ยังไม่รู้จักนะคะ ว่านางอาเซเลียแบงค์เนี่ยเธอเป็นใคร ก็เลยลองมาเปิดดูอ๋อสรุปว่าเป็นแรปเปอร์ค่ะ บอกว่าคนนี้เป็นแรปเปอร์นักร้องแล้วก็เป็นนักแต่งเพลงชาวอเมริกัน ซึ่งก่อนหน้าเนี่ยตัวเธอเองก็ไม่ได้โด่งดังอะไรเลยนะคะ แต่ว่าเคยไปตำหนิแล้วก็โวยวายไปโจมตีบิยอนเซ่จนตอนนั้นเนี่ยเรียกว่าเป็นเรื่องราวที่ฮือฮาในสื่อโซเชียลเลยค่ะ และเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าก่อนหน้านี้คุณนางแบงค์เนี่ยเธอเคยไปทวีตข้อความ แสดงความคิดเห็นไม่เห็นด้วยที่ลิซ่าเนี่ยถูกชาวเน็ตจัดให้เป็นศิลปินประเภทแรปเปอร์บอกว่าเดี๋ยวนะเนี่ยนะสาวเกาหลีคนนี้ใครเรียกว่าเป็นแรปเปอร์กัน ส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องเป็นคนอเมริกันผิวสี โอ้พระเจ้าช่วย โดยมีหลายๆคนหน้ามาคอมเมนต์บอกว่าอ้าวอย่างนางแบงค์เนี่ยคงจะไม่รู้สินะว่าน้องลิซ่าเนี่ยเป็นคนไทย คุณน้องไม่ได้เป็นคนเกาหลีนะจ๊ะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าอ้าวสุดท้ายพวกเนี้ยกลายเป็นเอาเรื่องสีผิวมาเหยียดคนเอเชียซะละทางที่ก่อนหน้าเนี้ยถ้าเกิดคนผิวสีอยู่ในอเมริกา ก็โดนคนอเมริกาเนี่ยเหยียดกันเองอยู่แล้วนะ บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าคนผิวสีเนี่ยแปลกจริงๆ บางทีก็ยอมรับ บางทีก็ไม่ยอมรับ ตกลงเนี่ยเป็นอะไรกันแน่เนี่ย บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่านางคนเนี้ยคงจะไม่พอใจ เพราะเห็นว่าตอนเนี้ยน้องลิซ่าเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลกมากๆ คงจะไปสะกิดต่อมอิชของคุณป้าเธอขึ้นมา ดูรายชื่อสิ เห็นใครดังก็ไปวิพากษ์วิจารณ์กันหมด แล้วแต่ละคนที่หล่อนวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเป็นคนดังระดับโลกทั้งนั้นเลยนะ แต่เอาเถอะน้องลิซ่าตอนนี้คงจะไม่มีเวลานั่งสนใจคนบ้าอย่างป้าแบงค์หรอก เพราะว่าคงจะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า น่าสงสารจริงๆ บางคอมเมนต์นะบอกว่า โอ้โห เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดมาพูดถึงเรื่องแรปเปอร์คงจะต้องแยกออกเป็น2ประเด็น แรปเปอร์เนี่ยหล่อนบอกว่าจะต้องเป็นคนอเมริกันผิวสี มันจะเกี่ยวกันไหมเนี่ย ท่าทางจะเป็นคนประสาทเนาะตรรกะแบบตลกตลก และอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดพูดถึงความหมายกว้างๆ น้องลิซ่าเป็นแรปเปอร์หรือเปล่า จริงๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แรปเปอร์เท่ากับคนอื่น แต่ก็มีหลายๆเพลงของน้องลิซ่าที่ผู้ฟังทั่วโลกเนี่ยยกย่องให้น้องเป็นแรปเปอร์ตัวจริง แต่อย่างว่าแหละตอนนี้น้องลิซ่าเขากลายเป็น global ระดับโลกไปแล้วค่ะ น้องเนี่ยเป็นของจริง ส่วนนางป้าแบงเนี่ยไม่รู้เป็นอะไร พยายาม present ตัวเองในฐานะแรปเปอร์ แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรเลยสักอย่าง บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าจากใจนะคะขอบอกว่าผลงานของน้องลิซ่าเนี่ยดูดีมากๆค่ะนางป้าแบงเนี่ยคงจะสู้ไม่ได้ ไม่มีอะไรมาการันตีความดัง มุมมองใครมุมมองมัน แต่ที่แน่ๆเนี่ยแม้พยายามที่จะมาโหนกระแสน้องเขาละสิ สุดท้ายคงจะคาดหวังว่าให้เพลงตัวเองดัง แต่ก็ไม่มีใครสนใจ บางคอมเมนต์ค่ะบอกว่า อุ๊ย อะไรเนี่ย คิดได้ยังไงว่าแรปเปอร์จะไปจำกัดอยู่แค่คนอเมริกันผิวสี แบบเนี้ยเรียกว่าโหนเอาเรื่องเชื้อชาติมาด้วยนะ พูดง่ายๆสั้นๆ สงสัยว่าหล่อนคนนี้คงจะเป็นพวกขี้อิจฉาละสินะ บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าเดี๋ยวนะ ดูแรปเปอร์แต่ละคนสิ เอมิเนมเอ่ย อิกกี้เอ่ย ก็ไม่ได้เป็นคนผิวสีเลย เป็นชาวอเมริกันที่ร้องเพลงดังมากๆ และที่สำคัญแต่ละคนเนี่ยดังกว่าหล่อนไงล่ะ บางคอมเมนต์ค่ะบอกว่า โอ้โห ถ้าเกิดคนไหนไม่ดัง ป้าแบงค์คนนี้หล่อนจะไม่เอื้อนเอ่ยถึงหรอก อย่างว่าเลยนะ ตอนนี้พยายามจะสร้างดาวให้กับตัวเอง แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครละจะมาส่งเสริมหรอกคนแบบเนี้ย บางคนค่ะก็บอกว่าเจอมาหลายเคสละ ที่เหมือนกับว่าชอบไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น ชอบเหยียดคนอื่นโดยเฉพาะคนเอเชีย สุดท้ายแล้วตัวเองก็ไม่ได้แล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรสักอย่าง งานตัวเองก็ไม่รอด สงสัยเนี่ยหล่อนอาจจะเป็นคนคิดมากไป แต่ว่าเป็นแบบคิดมากแบบมีบาป ต้องไปฝึกร้องเพลงก่อนปะ ตกลงนางเนี่ยจะให้ตัวเองเป็นนักร้อง หรือว่าเป็นนักแสกันบ้าง ที่สำคัญนะ ชื่อเนี่ยไม่เคยได้ยินเพลงนางเลย แต่ว่าเคยรู้กิตติศัพท์ว่ามาจะเป็นพวกชอบแซะงานหาแสงมากกว่า บางคอมเมนต์เขาก็บอกว่าถ้าน้องลิซ่าไม่ดัง หล่อนคงจะไม่มาแซะหรอกนะ แต่ตอนนี้เห็นว่าน้องลิซ่าดังมาก ก็เลยพยายามจะเกาะกระแสให้ตัวเองเนี่ยได้อยู่ในสื่อตลอดเวลาไงล่ะ บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าอยากจะรู้จังเลยว่าในสื่อโซเชียลเนี่ยมีใครมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับนางแบงค์ป้าคนนี้บ้างไหมเนี่ย อยากจะเห็นจริงๆ มาเรียกร้องสิทธิ์ มาเหยียดสีผิวคนอื่นอีก แหมแถมยังยกต่อตัวเองว่าเป็นแรปเปอร์ ท่าทางจะหลงตัวเองมากเกินไปแล้วมั้ง และเพื่อนๆล่ะคะ เห็นแบบนี้แล้วมีความรู้สึกยังไงบ้าง อย่าลืมมาร่วมการแสดงความคิดเห็นและคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ